ขึ้นภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นจนนำไปสู่การฟ้องร้องระหว่างอดีตรักษาการคณบดีคณะนิติศาสตร์และผู้บริหารของมหาวิทยาลัยส่งผลบางส่วนด้วยนะคะต่อนักศึกษาแต่ว่านักศึกษากลับไม่ได้รับการเปิดเผยข้อมูลเรื่องความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนำไปสู่การตั้งคำถามนะคะว่าเป็นเจตนาที่เหมาะสมหรือไม่ที่นักศึกษาไม่ได้รับแจ้งในเรื่องของความขัดแย้งค่ะติดตามรายงานจากคุณจตุรงค์แสงโชติกุลค่ะ
แม้อยู่ในช่วงปิดภาคเรียนปกติ แต่ภายในคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ยังมีพนักงานจำนวนหนึ่งมาทำงานเพื่อเตรียมการสอน บรรยากาศที่สงบในวันนี้ขัดแย้งกับภาพการฟ้องร้อง ระหว่างอดีตรักษาการคณบดีคณะนิติศาสตร์ กับผู้บริหารมหาวิทยาลัย จากปัญหาการสรรหาคณบดีคณะนิติศาสตร์ รวมถึงการออกคำสั่งจากอธิการบดีที่ห้ามอดีตผู้บริหารคณะนิติศาสตร์เข้าอาคาร คำวินิจฉัยจากคณะอนุกรรมการสิทธิมนุษยชน ที่ระบุว่าคำสั่งห้ามเข้าอาคารเป็นการละเมิดสิทธิถูกนำมาใช้ประกอบการฟ้องร้องผู้บริหารมหาวิทยาลัย ในข้อหาไม่ปฏิบัติตามคำชี้ขาด จากองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ แต่ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนักศึกษาคณะนิติศาสตร์คนหนึ่งกลับบอกว่า ภายในคณะยังได้รับข้อมูลที่แตกต่าง จนกลายเป็นอีกกลุ่มที่เกิดความขัดแย้ง
นักศึกษาเองหรือว่าอาจารย์เองที่ขัดแย้งกันเนี่ย นักศึกษาบางส่วนก็รู้ของอีกฝั่งหนึ่งบางส่วนรู้อีกฝั่งหนึ่งแต่ไม่เคยมาถกเถียง เชิงเป็นเวทีเป็นอภิปรายกันเรื่องปัญหาของคณะ ไม่เคยมาออกแบบวางแผนหรือว่าข้อมูลบางอย่างเนี่ยไม่เคยเอามาเผยแพร่ในที่สาธารณะหรือว่ามาคุยกัน ในระดับคณะเอง เพราะฉะนั้นปัญหาก็คืออีกอย่างหนึ่งที่ขัดแย้งก็คือเรื่องข้อมูล ที่นักศึกษานี่ บางอย่างก็ได้รับจริงมั่งไม่จริงมั่งบางอย่างก็ได้รับครบมั่งไม่ครบมั่ง
นักศึกษารายนี้ยังระบุว่าการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารคณะนิติศาสตร์ ส่งผลต่อหลักสูตรการเรียนการสอน โดยการยกเลิกวิชาการลงพื้นที่ชุมชน เพื่อเรียนรู้ปัญหาการบังคับใช้กฎหมายในภาคปฏิบัติ ขณะที่ศิษย์เก่ารายหนึ่งยอมรับว่า นักศึกษายังมีบทบาทกำหนดทิศทางของคณะ หรือมหาวิทยาลัยน้อยมาก
ถ้าเห็นเนี่ยถ้าได้ไปศึกษาแล้วเนี่ยคือชาวบ้านเนี่ยคือได้รับผลกระทบ แล้วก็สิทธิเสรีภาพในรัฐธรรมนูญหรือว่าสิทธิเสรีภาพของชาวบ้านเนี่ยคือไม่ได้รับความเป็นธรรมจริงๆนี่ก็คือมุมมองของนักศึกษาที่ได้ลงไป ศึกษา แล้วก็กลับมาเรียนในห้องเรียนก็จะเห็นว่าจะมีจิตสำนึก ในการชุมชนในการไม่เอาเปรียบได้เรียนรู้หลายเรื่องครับ
แล้วมันเปลี่ยนไปยังไง
ก็ตอนนี้ก็จะมีการปรับหลักสูตรก็ให้เป็น ตีความตามตัวบทมากขึ้นตัดวิชาที่เป็นสังคมออก การมีส่วนร่วมของภาคประชาชนก็ไม่มี
ณตอนนั้นแทบจะไม่มีความขัดแย้ง ไม่ว่าจะในคณะหรือระดับมหาลัย ที่เป็นเรื่องใหญ่อะค่ะ
คือมันไม่มีแล้วเราไม่รู้
อาจจะเป็นไม่รู้มากกว่าแต่ถ้า ความขัดแย้งของระดับผู้บริหารหรืออะไรอย่างเงี้ย ตรงส่วนนั้นนักศึกษาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะ เข้าไปถึงสักเท่าไหร่ค่ะเพราะ นักศึกษาก็ไม่ค่อยมีบทบาท ในการบริหารของมหาลัย
การใช้ชีวิตของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยที่มีภารกิจหลักคือการเรียนหนังสือและทำกิจกรรมขณะที่การบริหารมหาวิทยาลัยยังถูกกำหนดให้เป็นหน้าที่ของอาจารย์และบุคลากรซึ่งอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นมองว่านักศึกษามีสิทธิ์ที่จะรับรู้และควรมีส่วนร่วมกำหนดทิศทางของสถาบันโดยเฉพาะสิ่งที่จะส่งผลกระทบต่อพวกเขาโดยตรง
ผมคงไม่บอกว่าเจตนาดีหรือเจตนาร้ายหรอกนะฮะ ผมคิดว่าความ คิดของแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมเขาเชื่อว่าเด็กไม่เกี่ยว แต่จริงๆถามว่าเด็กเกี่ยวไหม ใช่ไหมเกี่ยวทั้งนั้น ใช่ไหม ผมแปลหนังสือเรื่องการเมืองภาคพลเมือง ถามว่าเมื่อเราเลือกตั้งผู้แทนเข้าไปแล้วเนี่ย เขาจะไปทำอะไร แล้วมีผลกระทบต่อเรานะประชาชนมีสิทธิ์ที่จะ voice หรือจะพูดไหม
แม้จะเป็นสถาบันการศึกษาระดับสูงแต่กระบวนการมีส่วนร่วมในการบริหารมหาวิทยาลัยของนักศึกษายังมีไม่มากนักบางแห่งนักศึกษาทำได้เพียงส่งตัวแทนของพวกเขาในนามขององค์การนักศึกษาและเมื่อเข้าสู่ที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยก็มีเพียงหนึ่งเสียงเท่านั้นซึ่งถูกมองว่าไม่เพียงพอจะเปลี่ยนแปลงมติของสภาได้ และแม้ทุกมหาวิทยาลัยจะมีนโยบายส่งเสริมการเป็นประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมแต่บทบาทหน้าที่หลักที่ต้องรับผิดชอบความสนใจส่วนบุคคลรวมถึงการไม่สร้างความรู้สึกมีส่วนร่วมต่อปัญหาในสถาบันอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการมีส่วนร่วมของนักศึกษาเพื่อกำหนดแนวทางบริหารมหาวิทยาลัย และไม่กระตุ้นให้ฝ่ายบริหารเห็นความสำคัญของนักศึกษา และทำให้พวกเขายังเป็นเพียงผู้ได้รับผลกระทบที่ไม่มีโอกาสสื่อสารความต้องการของตัวเองได้มากพอ จตุรงค์ แสงโชติกุล ThaiPBS รายงาน